สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นชุดเดรสคอสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นงาน เป็นเดรสยาวนะคะ ต่อใต้อก มีต่อขอบนะคะ ประมาณ1นิ้ว ก็จะเป็นรูด ด้านบนเนี่ยจะเป็นต่อนะคะ ต่อรูด แขนเป็นแนวแขนตุ๊กตา สั้นๆ พองล่างแล้วก็พองบนนะคะ ส่วนด้านหลัง จะเป็นแนวคอกลมหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ ต่อ เป็นงานซิปหลังค่ะ ช่วงบนเนี่ยจะเป็นเกล็ดตาย หรือว่าจะเป็นเกล็ดตายลงมาเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะรูด ทำได้หลายแนวนะคะ ด้านหลังเนี่ย ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบช่างก๊อปมาเลยนะคะ เป็นแม่แบบเข้ารูป เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะ ไซส์ L อยู่ที่ EP 254 ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ 252 จนถึง 5XL 259 เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะ เป็นงานเข้ารูป เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบออกมาได้นะคะ อันนี้ช่างก๊อปมาชิ้นหน้าชิ้นหลังแขน ชุดเดรสยาวเนี่ยความยาว ตามต้องการเลยนะคะ ที่ทำอยู่เนี่ย สูง 160 ยาวประมาณ 50 นิ้ว 50 52 54 ได้เลยนะคะ ก็วัดจากไหล่เนี่ยลงไปได้เลยนะคะ ความยาวตามต้องการ ส่วนสะโพกเนี่ย ตัวเสื้อแม่แบบเนี่ยเราบวก 8 ไว้ แต่งานตัวนี้เป็นทรงหลวมบวก 8 ก็ได้นะคะ จากเส้นสะโพกเราก็ใช้ตีบานเป็นทรง A ไปได้เลยค่ะ ตีเป็นทรง A ลงไปได้เลยนะคะ ปลายบานไปสุดอยู่ที่ไหน สมมติว่ายาว 50 นะคะ ตรงนี้เราก็ขึ้นสัก 1 เซน เพราะว่าตีเป็นทรง A นะคะ เราก็ขึ้นสัก 1 เซนอย่างเงี้ยค่ะ ความยาวตามต้องการนะคะ เป็นงานต่อใต้อก จากจุดอกสูงวัดลงมาเลยค่ะ 7 เซน ก็ตีมาตรงๆได้เลยค่ะ ด้านข้างเนี่ย จะขึ้นครึ่งเซนนะคะ เขาจะมีต่อขอบเราต่อขอบลงมา2เซนครึ่ง ต่อขอบนี่ต่อแต่ด้านหน้านะคะด้านหลังจะไม่ต่อขอบ ได้ในจุดนี้ เราก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ เกล็ดอันเนี้ยเราไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นรูดด้านหน้า เดี๋ยวเราจะเผื่อผ้ารูดออกมาเลยค่ะ เส้นขอบเนี่ย เขียนไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเส้นเขาจะคล้ายๆกัน ที่ด้านหน้าเนี่ยเราจะทบก็ทบด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านล่างด้านบน ด้านข้างหน้าตาเขาจะคล้ายๆกันนะคะเราเขียนไว้ด้วย เสร็จแล้วตรงขอบที่จะต่อเนี่ยตรงเกล็ดเนี่ยเราปิดตายไปเลยค่ะ ไม่ต้องปิดตามเส้นนี้ก็ได้นะคะปิดแบบตรงๆ เป็นเส้นตรงๆได้เลยค่ะ เพราะว่าเขานิดเดียวไม่มีผลอะไรนะคะ อันนี้ก็คือ1เส้น เส้นนี้อัดกาวด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะต้องรับน้ำหนัก ของตัวที่รูดด้านล่างเนี่ย อันนี้อัดกาวด้วย อันนี้ด้านหน้าเราก็เผื่อออกมาเลยค่ะอันนี้คือเส้นกลาง เผื่อออกมาประมาณ15เซน เผื่อตลอดไปถึงชายเลยนะคะ จากเส้นกลางเนี่ยวัดออกมา15เซน15เซน ตียาวลงไปเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทบผ้า ทบด้านหน้านะคะแล้วก็จะลูดเข้าไป เกล็ดนี้ก็จะไม่มีนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังไม่ต้องต่อขอบนะคะเรา ต่อเส้นล่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังทำได้หลายแบบนะคะ จะไม่ต่อก็ได้ เข้าซิป เย็บเกล็ดธรรมดาก็ได้นะคะ คือเล่นแบบแต่ด้านหน้า คือเขาก็จะเป็นแนวแบบ ซิปหลัง แล้วก็เย็บธรรมดา เล่นแบบแต่ด้านหน้า หรือว่าจะรูด ด้านข้างเนี่ยตีมาเลยค่ะ เป็นทรง A บานๆมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะ ถ้าจะต่อแล้วก็จะมีรูดนะคะ ก็จะตัดเส้นนี้ออกค่ะ คอเขาก็จะมีได้ทั้งคอปาดแล้วก็คอเหลี่ยมนะคะ ถ้าจะเอาคอเหลี่ยม ต่อเส้นหนึ่ง แล้วก็ซิปหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็มีรูดเหมือนด้านหน้า แต่รูดให้น้อยกว่านะคะ เราก็จะตัดเส้นนี้ค่ะ แล้วเราก็ตี แยกรูดนะคะ ตีตรงเกล็ดเนี่ย ตรงๆมาเลย ถ้ารูดเนี่ยตรงเกล็ดนี้ไม่มีนะคะ เราก็จะแยก ให้น้อยกว่าด้านหน้า ด้านหน้า 15 เซน ตรงนี้สัก10 เซน อันนี้ถ้ารูดนะคะ ก็ปิดไปได้เลย10 เซน คือด้านหลังเนี่ยเขาทำได้หลายแบบนะคะ ก็แยกรูดอย่างนี้ก็จะเป็นรูดนะคะ ตามแบบตัวนี้ ได้ในจุดนี้เรา แยกรูดตรง หน้าอกนะคะจากเส้นเนี่ย วัดมาประมาณ3เซน เราจะแยกรูด3เซน ตัดมาค่ะ ตัดตรงกลางมาเลยค่ะ เราปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดไหล่ ปิดวงแขน ถ้าเท่านี้น้อยไปนะคะ ถ้าแยกเรียบเนี่ยเท่านี้น้อยไป ช่องเนี้ยเราจะแยกมาตรงนี้นะคะให้เขามีมากขึ้นอีกนิดนึง เป็นงานคอสี่เหลี่ยมนะคะ จาก ปุ่มคอลงมาประมาณ8เซน8เซนนะคะ เป็นเสื้อรูด หัวแขนนะคะขึ้นมาประมาณเซนครึ่ง มาที่บ่าหน้าเลยค่ะ ประมาณสักจากจุดนี้นะคะ7เซน พอดูแล้วคอไม่กว้างมาก ขนานลงมาเลยค่ะขนานกับเส้นไหล่นี้ลงมาเลย ตอนนี้เราจะปิดคอ1เซนค่ะ คอไม่ฟ้างมากนะคะ เซนเดียวก็พอแล้วนะคะ ถ้าคอฟ้างเราจะต้องปิดตรงมุมนี้ช่วยอีกนิดนึง อันนี้ดูแล้วเขาไม่ฟ้างมาก ตรงช่องเนี้ยเราแบ่งเท่าๆกันเลยค่ะ ช่องนี้เราแยกเพิ่มประมาณ 3 เซน ได้แล้วก็แต่งช่วยนิดนึงค่ะ จะรูดมาด้านหน้านะคะ รูดอยู่ตรงกลาง ตรงด้านเนี้ยจะไม่มีรูด ส่วนคอหลัง อันนี้ถ้าเป็นคอดูว่าเขาแหงนๆก็กดลงมาครึ่งเซน คอหลังจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะเป็นกลมๆก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยวางตรงนี้มาได้เลย ให้ตรงนี้เขาเป็นเส้นตรง ไม่ให้เขาแบบว่าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมุมๆ คือให้เขาวางเป็นตรงๆ จะลึกเท่านี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นคอกลมไปก็ได้นะคะ ด้านหลัง จะเป็นกลมไปก็ได้ แขนรูด อันนี้ถ้าเป็นซิปหลังนะคะ วัดเข้ามาครึ่งเซน หัวซิปเขาจะได้ไม่อ้าๆนะคะ ไม่เปิดเส้นซิป แนวคอจะออกกว้างนิดหนึ่ง เราก็ปิดทิ้งไปค่ะ ครึ่งเซนนะคะ ถ้าเอาคอเหลี่ยมก็ครึ่งเซน ปิดช่วยเขานิดหนึ่ง ได้นะคะ อย่างนี้วางได้ เนี่ยก็แต่งนิดนึง คอก็เรียบร้อยนะคะ ดูในส่วนของแขนสั้นๆ ช่างเป็นก๊อปออกมาเลยนะคะ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง พับเลยค่ะ แขนจะสั้นๆนะคะ จะ 18 นิ้ว 18 เซนก็ได้ หรือว่าจะ 20 เซนก็ได้ 18 เซน ตัดมาเลยค่ะ ตรงด้านข้างเนี่ยตีตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องสอบเข้ามา อันนี้เป็นแม่แบบแขนเนี่ยเป็นแขนสี่เหลี่ยมนะคะ ได้ในจุดนี้เรา แม็กไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะแยก เป็นทบกระดาษนะคะ ทบกระดาษมา วัดมาค่ะ 4 เซน 4 เซน ได้แล้วตัดแยกเลยค่ะ อันนี้คือเส้นด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลัง ตรงชายเป็นเกณฑ์ค่ะ 4 เซน 4 เซน แขนเขาเป็นแขนสั้นๆนะคะ ตรงชายเนี่ยเราก็ตีตรงๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องเผื่อกระทุ้งนะคะ ไม่ต้องเผื่อกระทุ้งลงมา ด้านบน 3 เซนค่ะ ตีตรงๆมาค่ะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้า ตรงนี้ตรงมานิดนึงค่ะ แล้วก็วาง อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้า อันนี้หลังหน้า ได้แล้วตัดเลยค่ะ ขีดเส้นกลางแขนไว้ค่ะ อันนี้คือชิ้นหลัง ชิ้นหน้าเราก็ตัดออกเลยค่ะ เป็นแขนรูดบนรูดล่างนะคะ แล้วก็ต่อขอบเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ